อันนี้จะเป็นหกสิบ หกสิบจะมีสองแบบเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นหก หกสิบพระชนพรรษา ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ หกสิบพระชนพรรษา ส่วนแบงค์นี้จะเป็นหกสิบครองราชย์ หกสิบเหมือนกันแต่หกสิบครองราชย์เนี่ยค่ะ แบงค์หกสิบจะมีสอง สองแบบ อันนี้หกสิบพระชนพรรษา นี่หกสิบครองราชย์ หกสิบครองราชย์จะเป็นแนวนอน หกสิบพระชนพรรษาเป็นสี่เหลี่ยม สีเทา ส่วนมากเราก็จะเรียกกันประมาณนี้ สี่เหลี่ยมสีเทา ค่ะ ดูสิเขาเก็บทุกแบบเลยเห็นไหมคะ ทุกรุ่นที่ออกมา อย่างละใบสองใบอะค่ะ อันนี้ค่ะ หนึ่งร้อย ถ้าเป็นอันนี้นะ ถ้าไม่มีปกมาแบบนี้ก็จะรับแค่ร้อยเดียวเท่าหน้าแบงค์ แต่มีปกให้ร้อยยี่สิบบาท หลายคนจะคิดว่า อุ้ยทำไมราคาถูกจัง ป้านากดราคาเยอะไปหรือเปล่า ถ้าจะซื้อร้อยยี่สิบบาทมาซื้อที่ป้านาได้เลย ถ้าใครที่คิดว่าราคาถูกค่ะ จริงๆป้านาซื้อบางทีซื้อไว้ก็ขายเท่าทุนที่ซื้อก็มีเพื่อที่จะแบ่งระบายออกไป ถ้าเก็บไว้เยอะๆ ถ้าไม่ขายออกเลยนะคะ ก็จะไม่มีเงินมาซื้อใหม่ บางทีเนี่ยค่ะ บางทีป้านาก็โละ บวกน้อยบ้างมากบ้างขาดทุนบ้างกำไรบ้างก็โละไป อันนี้อันนี้สิช้ำมาก ช้ำใจเลย รุ่นนี้นะคะ ธนบัตรที่เราเรียกกันว่าธนบัตรสิบหกบาท เราจะเรียกกันนะ แบงค์สิบหกบาท เนื่องด้วยว่า ธนบัตรใบนี้เอามารวมกันน่ะ ทั้งหมดน่ะ สามใบรวมแล้วจะได้สิบหกบาท เพราะเขาเป็นใบเดียวติดกัน เขาจะเป็นธนบัตรที่ที่ระลึกเนื่องในโอกาส พระชนมพรรษาแปดสิบค่ะ แปดสิบพระชนมพรรษาค่ะ แบงค์สิบหกบาท ตอนนี้รับซื้ออยู่สี่สิบบาทค่ะทุกคน ราคาสี่สิบบาทนะคะ จะฟังไม่ผิดนะคะ รับซื้อที่สี่สิบบาทนะคะ แบงค์ครอง แบงค์พระชนมพรรษาแปดสิบ ค่ะ ข้างหลังเขาจะเป็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แบงค์แปดสิบ พระชนมพรรษา รับซื้อสี่สิบบาทค่ะ บัตรที่ระลึก นะคะ ที่ที่ที่ระลึก อึ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ป้าดาบอกไปแล้วเนาะ ที่ระลึก อันนี้ อ่ะ มาอันนี้ที่ระลึก ที่ระลึกราชินีแนวตั้งค่ะ หนึ่งร้อยราชินี วันนี้ก็มีคนเอามาขายเยอะค่ะ เยอะมาก หนึ่งร้อยราชินีเนี่ยค่ะ เอามาขายเยอะมาก ก็ได้ประมาณใบละร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าไม่มีปกเลย ถ้า ถ้ามีแต่แบงค์มาอย่างเดียวก็รับ เท่าหน้าแบงค์หนึ่งร้อยบาทค่ะ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยเราจะเรียกกันหนึ่งร้อยราชินี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหกสิบบาทราชีเออหกสิบบาทหกสิบบาทครองราชย์หกสิบปีครองราชย์ค่ะแบงค์แบงค์หกสิบบาทนะคะ เป็นแบงค์ที่ระลึก ครองราชย์ครบหกสิบปีค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีบอก ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส จัดงานฉลองสิริราชสมบัติ ครบหกสิบปีค่ะ ครบหกสิบปีครองราชย์ก็จะมีมาสองใบ อันนี้ก็ยังดีนะคะก็ราคาก็ยังก็ยัง ได้ประมาณ ประมาณ แปดสิบน่าจะได้ค่ะเออใช่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบ ส่วนแบงค์นี้นะคะเป็นแบงค์ที่ ราคาไม่สูงค่ะราคาบวกไม่ออกป้านาขายอยู่หน้าร้านนะเจ็ดสิบห้าแปดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะเป็นแบงค์เจ็ดสิบ ค่ะ ธนบัตรที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องใน เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติเจ็ดสิบปีคือครองราชย์เจ็ดสิบอะค่ะ อ่ะ แบงค์นี้นะคะแบงค์แบบนี้เลยของรอสิบกำลังจะออกเลยนะคะเดือนหน้าค่ะกรกฎาเนี่ยออกมาทรงนี้เลยแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะนี้เลยนะคะแบงค์รัชกาลที่สิบ ที่ระลึก แต่เป็นชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท เตรียมเก็บได้เลยนะคะนักสะสมทั้งหลาย ธนบัตรอันนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึก หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะคะเป็นแบงค์สิบบาท อันนี้จะโบกพระหัตถ์ พวกนี้จะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะนะคะรับซื้อ อันนี้ลายน้ำสมเด็จย่า มองเห็นไหม เนี่ยลายน้ำเนี่ยลายน้ำเป็นของสมเด็จย่าค่ะก็จะมีราคานิดนึงสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะป้านาก็จะบอกราคาไปเลยนะคะหลายคนก็จะได้ถามจะได้จะได้ไม่ไม่ต้องสงสัยนะคะว่า ว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่นะคะป้านาก็จะบอกไปเลยค่ะ บอกราคาไปเลยว่าอันไหนรับซื้อเท่าไหร่นะคะอย่างอย่างธนบัตรเนี่ยสามใบเนี่ยใบละร้อยสิบร้อยยี่สิบไม่เกินนี้ค่ะไม่เกินร้อยยี่สิบร้อยสิบบาทถึงร้อยยี่สิบบาทนะคะธนบัตรเนี่ยค่ะที่ระลึก อันนี้เขาเขาเก็บจริงๆเนี่ยเขาเก็บคนคน คนที่นักสะสมเห็นไหมคะเขาเก็บเขาจะเก็บประมาณนี้เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นที่ระลึกสมเด็จย่านะคะที่ระลึกสมเด็จย่าสมเด็จย่าอยู่ในลายน้ำเนี่ยค่ะที่ระลึกสมเด็จย่านะคะอันนี้ก็ที่ระลึกพระเทพที่ระลึกพระบรมที่ระลึกโบกพระหัตถ์ เนี่ยค่ะคนเก็บนะคะเขาเก็บครบอะค่ะเก็บครบทุกพระองค์ นะคะ ถ้าไม่จำเป็นน่ะเขาไม่ขายแน่นอนป้านาถรู้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นน่ะทุกคนถ้าเขาเก็บแบบนี้นะ แสดงว่าเขาต้องรักมาก เขาไม่ได้ว่าเก็บจากที่หมุนเวียนผ่านใช้มาเจอก็เก็บอะไรก็ไม่ใช่ อันนี้เขาเก็บหมายถึง คือถ้าเขามีแลกมีงานที่ธนบัตรนี้ออกให้แลกอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามพยายามแบบหามาครอบครองอะนะคะ ได้ได้ครอบครองแล้วก็มีความสุขนะ พอมีจะเป็นก็เหมือนก็เก็บเงินสดอะค่ะนะคะ แลกมาแล้วพอจะใช้เงินแล้วก็มาแลกคืนได้ค่ะ